สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่นองสุขูสุคน,นเสียงเจ๋วเจ๋วย่าลิ้นมาอีกแล้วค่ะพี่นองค่ะเมื่อนี้ก,ก็มานางทักทายยายยังไอพีออลุงป่าเอาอาสุขูสุคนในบ้านค่ะเมื่อนี้อ,อ,อากาศอยู่ประเทศอังกฤษ ฝนตกแดดอว่าค่ะน้องยายลินก็เลยออกไปเฮ็ดคลิปนอกสถานที่มาฝากพี่ฝากน้องบ่ได้ค่ะมื่อนี้ก็เลยตัดสินใจนั่งอยู่ในครัวเฮือนเจ้าของของสตูดิโอส่วนตัวยายลินนี่แหละค่ะเป็นยังไงคะไอ้ยน้องสุขูสุคนอยู่ดีมีแห้งบัวพอยุทางเมืองไทยเป็นจังไดใน,นเหตุการณ์ทางบ้านเฮาค่ะยายลินก็ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็ค่อนข้างเสีย ยากแน่จักน้อยทุกๆพื้นที่ช่วงนี้ทั้งนำถ่วมทั้งลรใแพ้ไข่เจ็บต่งตงางๆจังใดก็ขอทรงกำลังแรงใจถึงไอ้น้องลุงป่าอาอาลูกล้านาทางเมืองไทยสุขผู้สุขคนเล่าก็ทรงถึงเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเทุกๆพื้นที่ที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้ด้วยนะคะขอทรงกำลังใจจากแยลินอินดีจากประเทศอังกฤษค่ะ ค่ะเมื่อนี้ยย่าล่นมีอีหยังว่าเวสู่อัยสู่หนองสู่ลูกป่าเอาอาฟังบทีค่ะเมื่อนี้อาสีตื่นเต้นแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อค่ะอันอาสียวพิษว่าถึกอาสียวทั้งภาษาอีสานหลอกกับภาษากลางซึ่งย่าล่นอ่ะขอออกตัวไว้ก่อนว่าย่าล่นเป็นคนที่ใช้ภาษากลาง บบธนัดนะคะถ้าเป็นภาษาเขียนเยลินพ่อได้อยู่แต่ถ้าเป็นภาษาว่าเยลิณว่าวภาษากลางบม่ค่อยได้ค่ะพี่น้องคะดังนั้นแล้วคลิปนี้สมีทั้งภาษากลางสอดแทรกแล้วกับภาษาอีสานควบคู่กันไปเนาะ,ะ,ะค่ะเนาะค่ะก่อนอื่นก่อนสิไเปเวา่าเยลินกระกาบ,บ,บขอบคุณขอบคุณหลายๆถึงไอ้นองสุภุสุคนที่เขามาติดตามเขามาให้กำลังแรงใจเขามารวมเดินทางไปน้ากันนะคะเขามาแล้วอย่าลิมกดไลค์กดเมนกดซับสไคร ้ยเยลินน้ำเน่ค่ะขันชอบเยลินน่ะขันนะขันบ่ามากกับบ่าวากันค่ะก็เน่าบังคับกันบ่ไใดเนาะขันนะเธอว่าคลิปใดข่าวสารใดดีๆเยลินมี่มาแจกมาแบ่งมาปันไอนองให้ได้รับชมรับฟังเยลินกับสีน้ำเสนอให้ดีที่สุดเท่าที่สีทำใดเนาะขันนะค,ะนะค่ะมเมื่อไหร่เยลินมีอ่าสิ่งดีๆมาเ้าสุพีสุนังฟังก็คือบุคคลท่านหนึ่งเนาะขะันนะ่ะค่ะค่ะบุคคลท่านหนึ่งท่านมีสื่อว่า คุณไกลเนาะคะ่ะนาะจากช่องเพื่อนหนุนใจนะคะยาลินขอกราบขอบพระคุณคุณไกลที่เป็นเจ้าของช่องหนุนใจด้วยนะคะที่ได้นําบทความบางส่วนหรือคําชื่นชมยินดีปีติก็ดีอ่ากัลยาณมิตรที่เรามีต่อกันตลอดมาหลายๆเดือนมานี้ตั้งแต่ยาลินทําช่อง YouTube มาบุคคลผู้นี้ท่านนี้ ได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจยายลินอินดี้แล้วก็เพื่อนๆหลายช่องนะคะค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้ความเมตานำเรื่องราวบทความดีๆสาระดีๆเข้าไปลงในห้องชุมชนของช่องเพื่อนหนุนใจหากเพื่อนๆท่านใดอยากจะรู้ว่าท่านคือใครก็ติดตามรับชมได้ที่ช่องหนุนใจนะคะเพราะว่า ช่องของท่านนั้นจะเป็นรายการที่มีสาระดีๆนำสิ่งดีๆพลังบวกมาสู่เพื่อนพอ้องญาติาพี่น้องทุกๆท,ท่านที่ได้เข้าไปแวะชม,ยมเยี่ยมเยือน ช่องของท่านนะคะก็จะได้รับแง่คิดดีๆพลังบวกดีๆกลับคืนสู่สู่ตัวเราเสมอๆค่ะคือคุณไกลเนี่ยช่องของท่านนี่จะมีเนื้อหามุมมองชีวิตอแล้วก็ส่งพลังบวกดีๆแด่เพื่อนๆพื่สำหรับหลายห,ายหายท่านที่กำลังท้อแท้ท้อถอยกับชีวิตต่างๆกับ ัญหาต่างๆก็เชิญแวะชมช่องเพื่อนหนุนใจได้นะคะหวังว่าท่านจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็พัฒนาความรู้สึกของเราพัฒนาทุกๆด้านในชีวิตของเราให้ก้าว ต่อไปด้วยความยั่งยืนแล้วก็เข้มแข็งแล้วเราทุกๆคนก็จะผ่านจุดที่แย่ที่สุดของชีวิตไปได้ด้วยกำลังแรงใจพลังบวกจากช่องเพื่อนหนุนใจนะคะค่ะเยะลินกับมีแนวมาฝากมาตวนค่ะอ,อ่ไอ้หน่วงสุผูสุกนเยลินเว้าหลายว่าใดเยลินสิยหาย เยลินขอบคุณท่านหลายๆเ้อค่ะเ้อค่ะค่ะอ่ะยะลินได้ขอบอกไปแล้วว่ายลินบอกภาษาการได้ัตลอดดังนั้นแล้วกระสิขอเป็นตัวตนของเจ้าของตรงนี้นิดนึงนะะเนาะค่ะเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ที่อ่ไดเมตตานองนุ่งเพื่อนพ้องท่านเป็นกัลยาณมิตรที่ดีคนหนึ่ง ยายลินไม่ได้เอ่ยถึงใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ายายลินไม่ได้ให้ความสำคัญหรือมองเห็นบุคคลผู้นั้นในสายตานะคะเพื่อนเนทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาส่งคอมเมนต์เข้ามาส่งพลังบวกดีๆในห้องในบ้านของยายลินอินดี้ทุกๆคนทุกๆท่าน มีคุณค่าทางจิตใจต่อยายลินเท่าเทียมกันค่ะทุกๆคนทุกๆท,ท,ท่านมีความหมายเรามีความหมายซึ่งกันและกันไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะมีความหมายต่อบุคคลน,นั้นๆ แต่เราจะเป็นความหมายมีความหมายซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมีสิ่งใดดีๆเราก็จะนำมาแบ่งปันกันเสมอๆหากเพื่อนคนใดหรือช่องใดๆหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะพูดผิดพลาดพังไปอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจเสียทุกอย่างแม้กระทั่งช่องยลินเองแม้กระทั่งคำพูดของยลินเอง กราบขออภัยไว้ณนะโอกาสนี้ด้วยนะคะวันนี้เยลินอินดี้ขออนุญาตกราบขออภัยเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามตั้งแต่ต้นจนวันนี้หากถ้อยคำใดเรื่องราวท่อนใดเรื่องราวใดก็แล้วแต่ที่เยลินได้นำเสนอออกไปหรือกำลังจะนำออกมาสู่สายตาสู่การรับรู้ของเพื่อนๆน,นี้ มันถ้ามันผิดพลาดประการใดประการหนึ่งเยลินกราบขออภัยไว้อย่างสูงด้วยนะคะคนเราเนาะคะ่ะเนาะมีสิ่งใดดีๆเราก็มาแบ่งปันกันบางครั้งอาจจะถูกบ้างอาจจะไม่ถูกใจบ้างก็ถือซะว่าให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วเราก็มาเรียนรู้สิ่งดีๆไปร่วมกันค่ะเยะลินขอฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับช่องเพื่อนหนุนใจนั้นเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรหรือ ชื่อของเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นกัลยาณมิตรต่อท่านผู้นี้อยู่ในช่องห้องชุมชนของคุณไก่นะคะเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นชื่อตัวเองหรือว่าข้อมูลดีๆอยู่ในนั้นค่ะค่ะเย,ยลินก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆ นิดนึงวันนี้ค่ะอย่างไรก็ขอฝากข่าวถึงคุณไกลเจ้าของช่องเพื่อนหนุนใจที่ได้แวะเวียนเข้ามาส่งเสริมน้องนุ่งเพื่อนพ้องกัลยาณมิตรทุกๆคนแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งนะคะเย,ยลินมีความปลาเปิ่มยินดีที่ได้รู้จักท่านผู้นี้ที่ได้เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอีกท่านหนึ่ง ต่อชีวิตของเยลินแล้วก็เพื่อนๆอ,อีกหลายคนที่ที่ได้รู้จักท่านผู้นี้นะคะคุณไกลนะคะค่ะอย่างไรแล้วก็ขอให้คุณไกลรักษาสุขภาพให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นกันะยาณมิตร ที่ดีต่อกันกับยายลินแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ทำยูทูบเบอร์ตลอดไปด้วยนะคะขอบุญกุศลทุกๆอย่างที่เราทำร่วมกันมาทั้งกายวาจาใจจงปกป้องรักษาคุณไกลและครอบครัวแล้วก็เผื่อแผ่นี้ไปถึงแด่เพื่อนๆที่ทำยูทูบแด่ครอบครัวของเพื่อนๆทุกคนรวมทั้งครอบครัวของยายลินเองขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันไปด้วยสันติสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้เราจะส่งกำลังแรงใจส่งกำลังบวกให้กันและกันอย่างเสมอเสมอนะคะค่ะคลิปนี้ยายลินก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะมาฝากความคิดถึงฝากความรักใคร่ห่วงใยถึงถึงคุณไกลแล้วก็ฝากขอบคุณ ถึงพี่ๆเพื่อนๆน้อ,นนองๆทุกๆคนที่ที่เข้ามาให้การสนับสนุนติดตามาส่งกำลังใจให้บ้านน้อยเยลินอินดี้นะคะค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีนะคะสสวัด,ดีคะ่ะบ๊ายบาย